อืม
มันเงียบโคตร
แล้วมัน สุดท้ายมันเป็นเกมผีไปโกะจังมันเป็นเกมผีจริงๆป่าวะ อ๋อ โยซับ ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ เริ่มเกม เดี๋ยวก่อนผมปิดเพลงนี้กัน
เฮ้ยเขากลัว
ยังคืนนี้แหละ ฉันจะต้องทำมัน หนทางเดียวที่ฉันจะดังขึ้นมาได้ แล้วเดี๋ยวทำไมตัวอักษรมันแบบมันซ้อนกันวะ เคลื่อนที่ WXD Action AC ตั้ง
มัน เป็นภาพแบบเหมือนอารมณ์ว่าเราอยู่ในกล้องอะ
ยึดเค
เข้าใจปะ ภาพมันไม่ชัดอ้ายมันมืดมากเลย
เชื่อเขารู้สึกกลัวว่ะ
<laughs> เขากลัว เขาบอกเสียงเธอก่อนเขากลัวเธอกรี๊ดแล้วหูเขาแตก
Action Action คืออะไรโอ้ โอเค โอเค
มันต้องทำอะไรมั่งพูดเธออย่าหันกล้องไวๆเขากลัว
ฮะ เชี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ป้ายหรือเปล่าแผ่นป้ายไงเธอเดินเข้าไปดี
นี่คือน้ำเหรอ
น้ำ
เราอยู่ปี2005วันที่27เดือน10เฮ้ยเชี่ยแม่งเฉียวนี่พอดีเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๋ มันโอเค
โอ๊ยมัน
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
มันคือตุ๊กตาตอนแรกเขาก็ว่ามันคืออะไร
แล้วมันได้ทำอะไร
<laughs> เอ้ยโทษที ไม่ทำ
มันให้ทำอะไรอ่ะ
นี่เหรอ
นั่นไงเหลืองๆอ่ะ ให้คลิกซ้ายหรือเปล่าให้คลิก
มันสูงเกินไปฉันจะปีนขึ้นได้ นะ
เออนี่ไงมันคือ action เนี่ย action คือปีนเนี่ยเธอต้องหากล่องมาปีนหรือเปล่าเอ้ยจับตุ๊กตาได้ปะ เอ้ย
ไอ้เชี่ยผมตกใจ กล้องอาจจะจับภาพ อ๋อบันได กดคิวทิ้งไอเทมไอเด็กเชี่ยวออกไป โอเค
เฮ้ยตุ๊กตามันจะกินหัวเธอเปล่า
ไม่มีทางหรอกเก็บมาด้วยแล้วกันเผื่อต้องใช้ โอเค
เอาไปไหนละ เฮ้ยไอช่องเหลืองๆมันคืออะไรมันจับวิญญาณเหรอ
ช่องเหลืองๆมันเอาไว้สแกนของไง
แสดงว่ามันปีนไม่ได้ถ้าถือตุ๊กตา
ปีนใช่ปีนใช่ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ โอเค4 นาที นี่4 นาทีผมเพิ่งจะผ่านครับ เฮ้ยถ้าเกิดปิดไฟก็คือไม่เห็นเลย โอเคอ๋อเนื้อเรื่องคือ ข้าง Hey man
เสียงมันดังมากเลยเธอ เด็กมันน่ากลัวนะว่าไอ้ตุ๊กตา
แต่เขามอง ชื่อนี่มอสเหรอ What the ฮะ เรียน สามแยก
เธออย่าซูมดิเขากลัว
ปากหวานเหรอ มี3ทางเธอไงดี
ขวาร้ายซ้ายดี
เราก็ต้องไปซ้ายเหรอโอ้ย โอเคกระโดด เชี่ยกลัววะ
ถ้ามึงอยากเหี้ยที
มันก็ต้องค่อยๆไปอ่ะจะได้หนีได้ มันคือเกมเกี่ยวกับอะไรไม่รู้เลยเดี๋ยวจะ
มึงวางตุ๊กตาทิ้งไหมรู้สึกตุ๊กตาน่ากลัวมากเลย
โอเคไม่นี่เนี่ยลูกเชี่ยอะไรกูเตะแม่งเลย รัน ฮะ เดี๋ยวนะถ้าอันนี้คือสแกนอ๋อ
อะไร
ผมตกใจผมนึกว่าคือตอนแรกอ่ะมันติดสแกนนี่เว้ยแล้วผมก็เอามาชี้ตรงนี้ผมก็นึกว่า แบบแม่งสแกนเห็นคน
เธอเขาตกใจมึงอย่าโวยวายดิ
คำดาวบร ถ้าเหลี่ยมนี้ไม่ได้ก็คงต้องมาที่เหลี่ยมนี้ต่อ What
เธอมึงทำควยเลยเนี่ย
ตามทฤษฎี มันมีสีแดง พีค
ว่ามันเป็นกล้องมันเป็นกล้องมึง
อ๋อเหรอป่าท่อไอ้บ้าเอ้ย ฮะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นเพราะว่าฉากมันโหลดไม่ครบหรือเปล่า คือเอเปกมันเกิดขึ้นได้ไง แต่เขาไม่รู้ว่าอันนี้มัน <coughs> ดูดิ
เธอวิ่งเร็ววิ่งหนี
<laughs> The fuck
จะออกมาข้างนอกอ่ะ
อืมฮึ อ่ะรถมันจะมี ก็โอ้ Active Quest นี่น่าใช้เคลียร์ทางได้นะฉันต้องหากุญแจ อ่าฮะโอ้เชี่ยเป็นเกมผีพัซโซ่อะ ยากละ หืม คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่เลนหรือเปล่าหรือว่าอะไรคือผมรู้สึกผมเห็นภาพอะไรก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละ What the fuck จริงๆผมก็โอเคนะกับการอยู่ข้างนอก <laughs> อะไรของมึง ฮะ มันคิดว่ามัน
คืออะไร
เป็นต้นไม้เหรอมันคิดว่าเป็นที่นอนเหรอฮะ ถ้า what บอกว่านี่ไม่ใช่คงไม่ใช่แขนคนนะ โอเคเป็นราก แต่คนนี้ ทำไมมันถึง นอนในท่านี้ล่ะ เราสามารถ interact กับมันได้ไหม อันนี้คือดึงเหรอ ผมคิดว่ากุญแจมันน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า อ้าว เหมือนจะเคยมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ บางทีฉันอาจจะซ่อมมันได้นะ ซ่อมเหรอซ่อมอะไรอ่ะ เฮ้ยอ่าฮ่า ดึงใช่ วะ ฮะคือผมดึงแล้วครับผมเข้าไป เฮีย สวยไรศาสตร์
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
คิดว่าประตูน่าจะเปิดแล้วนะแต่ว่า เช็ดเคจริงด้วย เฉลยหน่อยอันนั้นคืออะไร ฮันแน่ โอ้ มีอีกทางนึงฮันแน่ ปิดประตูดิ ปิดประตูดิปิดประตูดินี่ก็ปิดประตูดิ สุนัขที่บ้านชิราอิ ชิเหมือนจะหวงหินศักดิ์สิทธิ์นั่นมากมันวิ่งไล่ทุกคนที่เข้าใกล้หินนั้นและไม่ เคยมีใครกลับมาโดยน่องไม่ถูกกัดจนฉีกออกแม้ว่าคุณ ชิ อาชิฮิชิราอิชิจะล่ามโซ่มันไว้แล้วก็ตามแต่มันก็ยังออกมาได้อยู่ดี จบการอ่านใช่เดี๋ยวกูจะโดนกัดปล่อยกู ปัญหาก็คือไอหมานั่นอยู่ไหนกับตรงนี้คืออะไร โอ้นั่นคือ Cutscene cutscene นี่มีอะไรแชท
อะไรอ่ะ
Cutscene cutscene ขอให้ไม่มีหมาแล้วกันนี่เวน ผมคงวิ่ง
เรา มันมีของเปล่า เอ้ยอันนี้ต้องไปวางตรงนั้นหรือเปล่า
คิดว่า โอเคทางนี้น่าจะอันตรายแล้วไปทางนี้ดีกว่า วาง โอเคแล้วไงต่อเอากุญแจมา
มันให้ไปสำรวจไอ้นั่นหรือเปล่าที่ง่วงนอนอ่ะ
ไอคนที่ล้มเหรอ ไอคนที่ง่วงนอน โอเคเดินออกทางนี้เดินฉีกออกนี่ โอ้แจ็คพอตไปแล้วผมวิ่งกันนะ ไหนหมาไหนหมาไหนหมา บายสตาร์ทเครื่อง yes อ่ะ จบเกมแล้วว่ะแชท เสร็จแล้วเหรอ โอเค ผมว่าจริงๆมันไม่น่ามีอะไรน่ากลัวนะ
มันเงียบโคตร
แล้วมัน สุดท้ายมันเป็นเกมผีไปโกะจังมันเป็นเกมผีจริงๆป่าวะ อ๋อ โยซับ
อ่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคคันนี้อะไรคันนี้มึงจะวิ่งอีกปะล่ะมึงแก่ขนาดนี้แล้ว อะเดอะเดอะเดจริงๆมันก็วิ่งดิอ้าวไม่ได้จะขึ้นไม่ได้จะขึ้น
<laughs>
โอ้กระดาษสีแดงโอเคปลอดภัยตรงนี้ฮันแน่อย่านะอย่านะอย่านะ มัตสึดะดะไม่ได้คิดมากเรื่องสุนัขที่บ้านชิราอิชิเขากำลังคิดที่จะขยายที่ของเขาแต่ดูเหมือนว่าหินศักดิ์สิทธิ์นั้นจะอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยคุณมัตสึดะรู้ดีว่าเจ้าสุนัขตัวนั้นจะต้องเข้ามาขวางแน่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มายุ่งกับหินมัน แล้วไงต่อ จบการอ่าน yes เอาตรงนี้แล้วกันนะขออนุญาต ผมเชื่อว่าน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน หมายถึง โอเค ไม่ใช่ น้องหมาโอเคอันนี้ว่าไงบ้าง ไซโตะ1987อ้าวชื่อนี่มันสุสานคนตายนี่หว่า งั้นเราอย่า จริงๆมันก็ต้องสำรวจแล้วนะ อาริกาโตไซมา อาริกา โอเค อาริกาโตไซมา อาริกาโตโกไซมา เชี่ย น่ากลัวจังวะ เหมือนจะเคยมีอะไรบางอย่างอยู่ที่มันจะซ่อมบันไดโอเคโอเคโอเค puzzle ไม่ยาก ไม่ยาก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  อาริกาโต อาริกาโตอาริกาโต ยาโมโตะทาเคชิ เฮ้ย ไอ้ยารอยเลือดเดี๋ยวไว้ก่อน เราอาจจะมีทางโดยที่เราไม่ต้องคุยกับมัน โอเคอาจจะต้องเปิดบ้านหลังนี้ โอ้ easy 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 จริงหรือเปล่าวะ
มันอัดเปล่าไม่รู้อ่ะน่าจะอัดมั้งถ้าอัดมันก็คงเอาลงแหละ
บาย อ๋อเอ้ยผมอัดไว้ผมอัดไว้แต่ไม่รู้จะตัดไงเหมือนกันเดี๋ยว อัดไว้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 อยู่อัดใช่ผมอัดไว้ ถ้ามันจบ มันก็แปลกๆปะวะ อันนี้คือสุสานอีโต้ <laughs> เดี๋ยวกันนะอีโต้มันเกนชินปะวะเธอ
อิโตะไง
ทานากะ ผมว่าตอนนี้มันต้องมีอะไรแน่ คนแรกจมน้ำชั่วโมงก่อนคนล่าสุดถูกเผาทั้งเป็นนาทีก่อน แล้วผมอะ ติดอยู่ในอุโมงค์ <laughs> ลุงไปทำอะไรนั้นลุง
อะไรอ่ะ
เป็นแค่ลุงนะเธอ อย่าใส่ใจเลย
ไม่เราเออเนี่ยดูดิ
ทานาเบะ มันก็โอ้นี่ไง เมื่อไม่นานมานี้สุนัขที่บ้าน ดุมากขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นด้วย ตัดสินใจที่จะย้ายหินนั้นด้วยตัวเองอ้าวมันก็ โอ้โหโดนกัดดิแต่เมื่อคุณมัตสึพยายามจะขยับหินนั้นออกแล้วสุนัขก็เห่าแบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยคุณมัตสึดะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยใช้จอบฟาดมันไปหลายที เสียงมันร้องเบามากจนแทบจะไม่ได้ยิน นี่เหรอและเมื่อคุณชิ ราอิชิมาพบว่าสุนัขของเขาได้ตายลงเขาก็โกรธจนบ้าคลั่งไปเลย จบการอ่าน My turn ทาคาฮาชิ ปรับเวลา โอเค
สรุปมันเป็นยังไง
เลข4เข็มประมา
เธอหมุนเองเหรอ
ณ4 โมงเขากดหมุนอย่างเดียว เชิญเราได้ไปต่อแชท
ไป
ทางเปิดแล้วเว้ย โอ้โห โอเค ว่าไป อ้าว หายไปแล้วแฮะ โอเคโอเค เสียงดังไปหน่อย ครับแม่ ช่วยด้วยจะเอาอะไรล่ะ What? What the fuck เปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู ไอ้นี่กดส้นตีนว่ะ ไหนมาจะช่วยเอง1 2โอเคให้กดเหรอ1 2 3 4 5 6 7 0อีกอันหนึ่งปะ โอเคมาดิ อ่ะอันนี้คือ ปิดไฟกันแล้วกันแสบตาชิบหาย โอ้ โอ้ what โอเค high five man โอเค โอเคโอเคโอเคขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ อ๋อฮะ ไม่เอาหน้า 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 เห็น อ๋อโอเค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 
ให้ไปคุยโทรศัพท์เปล่า
เหรอ ไม่แฮะ โอเคโอ้รอยรถนี่หว่า ใครขับรถวะ ดีเพื่อน มีบางอย่างอยู่ในรถประตูมันติด โอเค ตามสูตรก็คงต้องหาอะไรมาเงี้ย ฉลาดแล้วเรา โอ้ ต้นไม้นี่เหมือนจะตายแล้วนะถ้าฉันหาอะไรสักอย่างมาโค่นมันได้ โอเค puzzle อยู่ตรงที่ว่าเราต้องหาอะไรมาโค่นแล้วก็ไปแงะไม้แงะรถคันนั้น โอเคอะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้น ครับ ครับผมจะแงะมัน
มันไม่ได้หรือเปล่าไอ้ที่เธอถืออาจจะต้องไปแงะไอ้อันแรกหรือเปล่า
อ๋อเออว่ะแงะรถแล้วก็รถอาจจะมีเลื่อยเอาเลื่อยมาเลื่อยต้นไม้แล้วก็ข้ามน้ำไปโอ้ genius ว่ะเธอ ใช้ครีมโอเคเช็ดหน้าหน่อยนะ โอเค อ๋อ ไหนหมาตัวไหนอยากจะโดนไหน โอ้ยแชทง่ายขึ้นแล้วว่ะ โอเคต้นไม้ว้าว มีใครเก่งกว่าผมอีกวะแชท มีใครเก่งกว่าผมอีกวะแชทฮะ ไปแล้วโว้ย โอ้โห ตรงนี้คือจุดที่สนใจมากที่สุด โอเคขอคุยด้วยหน่อย ขาดเชือกรอกแล้วก็ถังน้ำ โอเคงั้นวางขวานไว้ตรงนี้ เชือกรอกแล้วก็ขันน้ำโอเค วางขวานไว้นี่แล้วกัน แปลก เดี๋ยวนะทำไมมันให้ interact แต่ว่า ระฆังใบใหญ่ของชาวพุทธโอ้โอเค
อ๋อไปเอาไอ้นี่มาหรือเปล่าเธอไอ้ท่อนไม้อะ
ท่อนซุงเหรอเออว่ะ ทีสองทีนะชาวพุทธ แมะอ้าว เอ้ย ตีระฆัง โอเคแล้วไงต่อ
ตีทำไมวะ
นั่นดิ
เฮ้ยไอ้ใต้ระฆังอะ
รอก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  เคมีรอกมีถังน้ำ เฮ้ยง่ายว่ะแชทตอนนี้ง่ายว่ะตอนนี้ง่ายว่ะ
ระเบียงหรือเปล่าเออลองเดินดูตามระเบียง
เออลองดูระเบียงเอ้ยโอ้โหจีน เงียบๆหน่อยใช้สมาธิ คุณรู้จักผู้หญิงที่ชื่อมิสุโกะไหมฉันเคยได้ยินเสียงของเธอตะกี้หรือเปล่าฉันรู้ว่าคุณจะไม่เชื่อฉันหรอกแต่ทำตามที่ฉันบอกนะ
ทำไมมีแต่คนเล่น Battlefield วะไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ซื้อมาเล่นแม่งเลยแม่
ฟัง เธอต้องเป็นคนที่คอยพังรูปปั้นจิโซแน่ๆเธอเกลียดพวกมันจะตายฉันฝังมันเอาไว้ อันหนึ่งข้างๆโคมไฟหินในที่สุดเธอจะได้หามันไม่เจอฉันบอกอีกทีว่าฉันฝัง ฉันจะบอกอีกทีว่าฉันฝังอีกอันไว้ที่ไหนแค่ขุดมันขึ้นมาหลังจากที่คุณขุดหาอีกอันที่เหลือเจอ ข้างๆโคมไฟหินอันที่เล็กที่สุด ข้างๆหิน โคมไฟ อันที่เล็กที่สุด อ้าวเชือก โทษทีนะไอ้ขุดเอาไว้ก่อน เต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 อุ๊ย ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ฉันเห็นหมู่บ้านอันเปล่าเปลี่ยวและก้อนเมฆอันมืดมนเหนือฉันก็คือข้างบน หลายคนที่ฉันรู้จักได้ล้มตายลงอ้าวคือมึงตีหมามึงตายเลยเหรอตัวฉันที่ยังมีชีวิตอยู่และเลือด ไหลออกมาจากฝ่าเท้า ฉันต้องรีบเขียนบันทึกเรื่องทั้งหมดนี้ก่อนที่มันจะสายไปทุกอย่างกำลังมืดลงและมืดลงสายตาของฉันนี่มองไม่ค่อยชัดนักแต่นั่นมันที่ที่คุณมัตสึดะฆ่าสุนัขตัวนั้นหรือเปล่านะโอ้ ฉันเห็นเงาบางอย่างอยู่ท่ามกลางความมืดใช่คนหรือเปล่านะไม่นั่นมัน ส่วนที่เหลือเปื้อนไปด้วยเลือด โอเค ก็แสดงเป็นหมาตัวนั้นแน่นอน โทษทีนะลุงไม่ใช่ลุงดิโทษทีนะขอผ่านหน่อย ใช้บ่อน้ำ ว้าว เราจะผ่านแล้วป่ะเธอ
ได้เลยอ่ะ
กับไม่รู้ว่าเสียงมัน โอ้
ไฟแช็ก
โทษขอโทษครับ
ไปจุดไฟไงจุดไฟอ่ะ
กลัวไอ้โฟกมึงกลัวเหรอ กูไม่เคยกลัวเลยเว้ย ใช่กูไม่กลัว แล้ว
พลังงานไปแล้ว
ฮะ แล้วไอ้หลุมฝังศพนั่นนะไม่ต้องขุดแล้วเหรอ
เราก็ไปขุดก่อนไปขุดก่อน
นี่ไง
เธอลองกดกด กดกดเดินเดิน
โอ้นี่ไงได้ละ ได้รูปปั้นมาติดแล้วก็เดินขึ้นไป
เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่มีแล้วมีแล้ว จากนั้นก็ไปที่ไฟอย่าบอกว่าไฟดับละยังโอเคโอ้ ดิ
พลังงาน
ไม่มีเคลียร์ โอเคห้ามผ่านถ้าจะผ่าน ไม่พูดเล่นกลัว ปัญหาก็คือ
มันไม่มี quest เจาะจงนะว่าให้ไปไหน
ค่อนข้างที่จะยาก แล้วบังเอิญ พอดีเขาผมเก่ง puzzle ด้วยไงเฮ้ยเย้ เจอถ้ำอีกแล้วเว้ยรอแล้ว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 
รอบจริงเหรอวะ
คิดว่า
ทำไมเหมือนเดินลึกเดินวน
ใช่เหรอชิบหายละ เฮ้ย
เอ้ยออกแล้วไปรีบเดินรีบเดิน
เขากดชิปแล้วเธอ So call me maybe โทรหาตำรวจเย้
โทรศัพท์โทรศัพท์
อย่าบอกว่าผมออกมาได้แล้วอะ ตำรวจคงจะมาถึงนี่ไม่นานนี้ งั้นแสดงว่ายังไม่จบโอเค มืดกว่าเดิมปะวะ มันดูขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วย
รอตำรวจ อะไรอ่ะ
ไม่รู้ เอาใครมาต่อยกล้อง เฮ้ย นั่นกล้องผมนะเว้ย
หมาป่ะ
เขาได้ยินเสียงรถอ่ะ คือมันเป็นถนนใหญ่เว้ย แล้วเขาพยายามที่จะ
เฮ้ย เฮ้ย เธอท่ามึงตลกจังวะ
ก็เขาพยายามจะมองว่ามันคืออะไร แต่สุดท้ายมันคือผู้หญิงไง
เอากดได้ป่ะน่ะทำอะไรได้เปล่า
ทำอะไรไม่ได้เลย
เอ
ตอนนี้
อ
ผู้หญิงผมขาด เดินโซเซ แล้วเดินกลับไปทางซ้าย พอมีบทน้อย ตอนนี้ผมรำคาญในเสียงที่มันอี
เออเสียงอีน่ารำคาญจัด
อยู่เนี่ย ใครร้องวะ ครับครับ ถ้าเป็นคนก็โอเค แต่ถ้ามึงเป็นไม่ใช่คนแล้วก็ซัดแน่ เมื่อกี้ใครร้องฮะ มิยะกะวะฟุกุโอกะเคอิจิฟุจิโอชายผู้ใช้นามแฝง Horror of the KG 66 บนเว็บไซต์ อย่างไรก็ตามทางตำรวจได้รับการโทรเข้ามาหาจากฟูจิโอะด้วยโทรศัพท์ฉุกเฉินข้างทางกลับทางเข้าอุโมงค์อินุนาคิเมื่อตำรวจเดินมาถึงก็ไม่พบใครยกเว้นกล้องที่ตกอยู่บนพื้นก็คือเรานั่นเอง อย่าบอกนะ อย่าบอกจากการสืบสวนพบว่านายฟูจิโอะได้อัปโหลดวิดีโอจำนวนมากลงบนเว็บไซต์ของเขาโดยใช้นามแฝงว่า Horror ตัวนี้ไม่นานมานี้และในวิดีโอที่ 25 เขาได้กล่าวว่าเขาจะอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับอุโมงค์อินุนากิ โอเค ทางเขตที่รับผิดชอบมีแผนที่จะปิดตายอุโมงค์และติดกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันผู้บุกรุกในอนาคต เย้อะ Bad ending แชททำไมอ่ะ แชททำไมอ่ะ